เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะวันนี้นะครับก็มาอยู่กับวันศุกร์สุดสัปดาห์กับการจัดอันดับกันอีกเช่นเคยเนาะก็ในวันศุกร์สุดสัปดาห์การจัดอันดับนี้นะฮะก็จะมีเกมมาใหม่ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ค่อนข้างจะมีเกมน่าเล่นแล้วก็มีเกมเยอะแยะมากมายนั่นเองนะก็สำหรับใครที่รอเกมใหม่หรือว่าต้องการหาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนั่นเองนะก็สำหรับใครที่ได้ลองเล่นเกมในคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ว่าสนุกกันหรือเปล่าด้วยนั่นเองนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแบบเล่นชิลๆเล่นเพลินๆแล้วก็บวกผสมแนวผจญภัยบวกผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sunshine Day นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้รับบทบาทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถ custom ตัวละครขึ้นมาได้ หรือว่าสร้างตัวละครของเราขึ้นมาได้นั่นเองนะครับตามใจเราเลยนะครับการตกแต่งสีผมต่างๆนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้สามารถทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายตั้งแต่การปลูกผักทำฟาร์มนะครับการตัดไม้การสร้างบ้านก็มีเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนั่นเองนะภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยแต่ไม่ได้สวยจนเกินไปภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับผม เกมที่2เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมที่แบบชิลๆเล่นคลายเครียดแล้วก็หาเกมที่แบบเล่นคลายเครียด เล่นอยู่นะครับคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Plenty Mob นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะบังคับลูกสีของเราเนี่ยให้อยู่รอดให้ได้นี่นะครับในการอยู่รอดเนี่ยก็ต้องเก็บแต้มไปด้วยนะครับเพื่อจะเอาแต้มเนี่ยไปปลดล็อกไอเทมหรือว่าปลดล็อกของรางวัลของเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับก็คือเราเนี่ยจะเอาพวกของรางวัลเนี่ยไปปลดล็อกตัวละครต่างๆนั่นเองนะครับเนาะก็เกมนี้นะครับก็จะมีภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้เกมนี้นะครับยังไม่มีใน Android นะครับมีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับแล้วก็ไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ
Got a lot to say, 'cause I Back it up. So appreciate I could back it up. And then on the way.
สำหรับเกมที่ 3 เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวยิงกัน แล้วก็อยากหาเกมแนวยิงกัน เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า War Sector นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงกันที่เราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครต่างๆ ได้ตามใจชอบเลย แต่ละตัวละครก็จะมีสายต่างๆ ด้วยนะ ก็จะมีทั้ง Assault Machine Gun หรือว่าพวก Sniper ก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แล้วก็เราเนี่ยสามารถอัปเกรด skill เพิ่มได้ด้วยนั่นเองนะครับ มี skill ของตัวละครด้วยนั่นเองนะ อาวุธต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมายให้เราใช้เช่นเดียวกัน ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้นั่นเอง แล้วก็เกมนี้จะเล่นเป็นแบบ multiplayer นั่นเองนะครับ หรือว่าเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ตอนนี้ยังไม่มีให้โหลดใน Play Store ไทยนั่นเองนะครับ สามารถไปโหลดใน App Store ต่างประเทศได้นั่นเองนะครับเนาะ
Lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream.
เกมที่ 4 เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวสร้างฐานแล้วก็ส่งทหารไปต่อสู้กันนะครับ ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Gun Up Mobile นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC อีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องจะส่งทหารของเราเนี่ยไปสู้กับทหารของคนอื่นนั่นเองนะมันจะแบ่งฝั่ง2ฝั่งนั่นเองนะครับแต่ละตัวละครของทหารของเรามันก็จะมีเกรดที่เราเนี่ยออกมาตามเกรดของเราด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะครับภาพกราฟิกในตัวเกมนี้ก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่กินสเปคสักเท่าไหร่เลยนะครับเนาะก็ลองเล่นกันดูได้นะ
I don't wanna fight anymore. Just
ส่วนเกมเครื่องทางเนี่ยก็ยังเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC กันอีกเกมหนึ่งและกันนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tear of the Neon Sea นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยบวกผสมแนวแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับนะเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักสืบคนหนึ่งที่เราเนี่ยจะไปสืบคดีต่างๆ ในเมืองแห่งโลกอนาคตนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าเล่นแล้วก็ มีเนื้อเรื่องมีปริศนาให้เราติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับภาพกราฟิกในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมออกแนวภาพกราฟิกออกแนว pixel art ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับ
Went up in flames, my lonely way.
สำหรับเกมที่ 6 เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวกลยุทธ์หรือว่าเกมแนววางแผนนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tear of Grim นั่นเองนะครับเราจะได้จัดทีมนะครับไปต่อสู้กับศัตรูนั่นเองนะครับในการจัดทีมก็จะมีพวกสายต่างๆที่คอยให้เราเนี่ยสามารถจัดได้จะเป็นสายแท้งสายอะไรต่างๆสายเวทสายเพิ่มพลังนะครับก็มีเยอะแยะเช่นเดียวกันนั่นเองแต่ละตัวละครก็จะมีเกรดของตัวละครด้วยนั่นเองนะครับเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้เช่นเดียวกันภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นภาพกราฟิกออกแนวลายเส้นหน่อยๆนะภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองแล้วก็เกมนี้จะเป็นการเล่นแบบระบบแนวตั้งนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ
I never pray to God anymore. I'd rather no one hurt me. Redemption I have waited.
เกมที่ 7 เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวบริหารจัดการหรือว่าเกมแนววางกลยุทธ์ต่างๆนะก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hamster Cooking Factory Tycoon นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมบริหารจัดการร้านขนมของเรานั่นเองนะครับที่เราเนี่ยสามารถจ้างพวกหนูแฮมสเตอร์เนี่ยมาเป็นพนักงานของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถอัปเกรดพวกหนูแฮมสเตอร์เนี่ยให้มีความเก่งหรือว่าเชี่ยวชาญทางด้านการทำอาหารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองจะช่วยให้ร้านของเรามีอาหารต่างๆเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆเหมาะสำหรับคนที่หาเกมแนวคลายเครียดเล่นนะครับคือเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันเนาะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะ
Everything I had went up in flames.
เกมที่ 8 เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวผจญภัยเล่นเพลินเล่นแก้เหงาเล่นฆ่าเวลาอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่าหลุยส์เดอะเกมนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัยที่เราเนี่ยจะได้ไปเล่นในด่านต่างๆที่ค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมายให้เราไปเล่นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากแค่ quest ของเขาเนี่ยให้เราเนี่ยเก็บเหรียญจนกว่าจะครบในแต่ละด่านนั่นเองนะครับเมื่อเราเก็บครบนะครับเราจะได้ ผ่านด่านนั่นเองนะครับแล้วก็ภายในด่านต่างๆก็จะมีความสวยงามมากๆเลยมือถือสเปคต่ำอาจจะแหลกนะครับสำหรับเกมนี้คือภาพค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนั่นเองภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับผม
Of course it's got me thinking, thinking's got me flummoxed.
The cause. I just wanna know why.
สำหรับเกมอันดับที่ 9 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Rogue Company นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่บน PC กันอีกแล้วนะครับที่กำลังจะ port ลงมามือถือนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีในมือถือนะแค่ตอนนี้เขาเนี่ยกำลังจะเริ่มทำลงมามือถือในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาก็ได้ประกาศในตัวของ Twitter ของตัวเกมหลักนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นเกมแนวไหนนะจะเป็นเกมแนว shooting บวกผสมแนวไซไฟหน่อยๆนั่นเองที่เราจะแบ่งฝั่งกันแล้วก็ไปยิงกันนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะมีความสนุกที่ว่าเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครต่างๆ ได้ตามใจเราเลย แต่ละตัวละครจะมีปืนแตกต่างกันไปนะคือแบบจะไม่สามารถเล่นปืนคนอื่นได้นอกจากว่าเราเนี่ยจะไปยิงคนอื่นแล้วเก็บของคนอื่นมาเล่นนั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าจับตามองว่าจะลงมือถือตอนไหนนะครับ แต่ว่าน่าจะได้เล่นเร็วๆนี้แหละครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แต่ว่ายังเป็นตัวของต่างประเทศอยู่นั่นเองนะ
It's hard to find the reasons, reasons here for everything gone wrong. I just wanna know why some of us are guarded. I just wanna know why.
ส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนว RPG แล้วบวกผสมแนว Open World อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Arrival นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกแห่งอนาคตนะครับที่เราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต่อสู้ให้ได้นี่นะครับในโลกแห่งอนาคตเนี่ยก็จะมีพวกปีศาจต่างๆ หรือว่า monster ต่างๆ ที่คอยทำร้ายเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องสู้กับ monster แห่งนั้นให้ได้นั่นเองนะครับคือแบบเกมนี้ค่อนข้างจะมีความสนุกแล้วก็จะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสูงมากๆ มือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้แน่นอนนั่นเองนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะครับไปลงทะเบียนกันได้เกมนี้ยังไม่เปิดตัวให้เล่นเป็นตัวเต็มแต่ว่าได้ยินข่าวมาว่าเขาจะเปิดให้เล่นให้ทดลองเล่นเนี่ยประมาณวันที่ 13 สิงหาคมหรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับไปลงทะเบียนกันได้เผื่อจะได้เล่นกันนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพมาในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับแล้วก็ไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ
Of course it's got me thinking, thinking's got me flummoxed from the cause. I just wanna know why some of us are guarded. I just wanna know why Some of us are haunted.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นั่นเองนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Can tell where my heart is. No, it's all in for this. So I can tell where my heart is.